ครบจบแล้วแต่ยังไม่ไปต่อนะคุณผู้ชมนะว้าวหูตัวแพงมาเต็มเต็มหน้าว้าวโอ้ยถ้าเกิดไหลนะ อุ้ยไม่รู้โอ้ย เกือบ เอาสวัสดีนะครับ 88PG นะคุณผู้ชมนะวันนี้อยู่เกม Hawaiian Tiki อีกเช่นเคยนะครับคุณผู้ชมนะมากับทุน 2,000 บาทนะคุณผู้ชม เราจะ bet กันที่ 100 ไปเลยคุณผู้ชมนะ 20 หมุนไม่แตกให้มันรู้ไปคุณผู้ชม มา เหมือน auto นะคุณผู้ชมนะ scatter ยังไม่เข้านะคุณผู้ชมนะเป็นเรื่องปกติของเอ้า กำลังจะบอกว่าเป็นเรื่องปกติของ PG นะแต่ไม่ปกติที่นี่ที่เดียวนะคุณผู้ชมนะ 88PG คุณผู้ชมใครอยากตามมาตามได้คุณผู้ชมนะ scatter ที่นี่ไม่เหมือนใครเกมนี้ไม่เหมือนใครคุณผู้ชมให้ไป12หมุนเลยฟรีๆคุณผู้ชมนะเกมอื่นแค่10แค่8หมุนนะเกมนี้ให้12หมุนโอ้โห มาอย่างเฟี้ยว เดี๋ยวอย่างเงาะ โอ้โหตัวคูณจ่ายเพราะจังนั่นไง แบบนี้โอ้ เกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างดีนะคุณผู้ชมนะในฐานะที่เป็นเกมที่มาใหม่นะคุณผู้ชมนะค่อนข้างดีนะหาเกมมาใหม่นะคุณผู้ชมยังไม่นับกับเกมที่มันเคยเป็นตำนานนะคุณผู้ชมอย่างสาวถ้ำอย่าง พวกไคเชนวินนะคุณผู้ชมนะยังไม่ถึงระดับนั้นนะคุณผู้ชมนะเป็นเกมที่ต้องการปรับปรุงมากกว่านี้คุณผู้ชมนะแต่แค่นี้มันก็จ่ายเยอะแล้วคุณผู้ชมนะ เอามา เต็มที่ วายไม่ไหลต่อโอ้โหเสียดายวายไม่ไหลต่อ วายแบบนี้ ที่นี่ที่เดียว เสียวไปยันโลกหน้าไป ดอกเดียว scatter เราให้มา20เท่านะคุณผู้ชมนะประมาณ 2,000 ดูเหมือนจะไม่เยอะนะคุณผู้ชมแต่ที่เทียบกับ bet ของเรามันค่อนข้างเยอะนะคุณผู้ชมนะ วายติดแบบนี้โอ้โหวายเต็มหน้ากระดานถ้าเกิดแบบนี้มันไหลโอ้โหแต่ไม่ไหลว่ะ ทำไมมันถึงไม่ไหล โอ้โห ลืมเปิดก๊อกน้ำหรือเปล่าเอาเฮ้ย เอามาไหลอีกหน่อยขอสัก60เท่าเป็นปานกลางคุณผู้ชมนะก็ bet เท่านี้นะ bet เท่านี้60เท่าถ้ามันไหลก็โอ้โหหวานเจี๊ยบคุณผู้ชม หวานเจี๊ยบนะ วายไหลอย่างนี้ตัวคูณโคตรแพงมาแบบนี้ 3,000 เน้นๆคุณผู้ชมเอาเฮ้ยไหลต่อวายติด4แถวมา โอ้โหดอกเดียวคุณผู้ชมดอกเดียวก็เสียวได้บอกคุณผู้ชมนะ กับ888คุณผู้ชม888 PG นะครับนะ หมุนเดียว 4,000 ฟรีเกมหนึ่ง 8,000 คุณผู้ชมโอ้โห หวานเจี๊ยบกันเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมนะ ที่นี่ที่เดียวนะคุณผู้ชมนะตามกันได้คุณผู้ชม 8,020 บาทโอ้โห20มาทำไมเอา 2,000 แทนได้ไหม นะ โอ้โหแบบนี้ การไหลแบบนี้ดูเหมือนจะให้ scatter อีกสักรอบหรือเปล่าว่าวแบบนี้นะ ธรรมดาของ PG นะคุณผู้ชมนะถ้าเกิดมันว่าวบ่อยๆแสดงว่า scatter ใกล้มาแล้วนะคุณผู้ชมนะ โอ้โห ไหลยาวๆเหลาใหญ่ๆ ไหทองคำไป วายติดเต็ม ไม่ไหลว่ะ ถ้าไหลนี่คือบันเทิงเจี๊ยบนะคุณผู้ชมนะ ถ้าไหลเนี่ยบันเทิงมากคุณผู้ชม โอ้โห หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบคุณผู้ชมนะ แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับนะ โอ้โห หวานเจี๊ยบคุณผู้ชม โอ้โห แผ่วกันเลยทีเดียวนะ ใจตัวถูกว่าแบบนี้แผ่วกันเลยทีเดียวนะตัวแพงมาโอ้ย ไม่มาว่ะคุณผู้ชมยังไม่เข้านะ โอ้โห PG ใน PG ทำไมแตกใหญ่ไปเลยก็ว่าวแหนกแบบนี้ เอามาตัวแพงมาแถวแรกอ๋อไม่เข้าตัวแพงสัตว์มานะคุณผู้ชมนะ อุ้ย scatter แบบนี้ตัว เต็มตุ้มเต็มตุ้มคุณผู้ชม12หมุนบอกเลยว่า100 เท่ามีแน่คุณผู้ชมนะ มาแน่นะ100 เท่าของเราคุณผู้ชม100 เท่ามาเมื่อไหร่กรีดให้ลั่นบ้านกันเลยทีเดียวนะ มากันแบบเต็มตุ้มเต็มตุ้มนะ โอ้โห ขอเน้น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 เนื้อเนื้อนะ แต่ขอไปแบบนี้5หมุนไม่มีอะไรจะจ่ายไม่มีอะไรจะจ่ายต้องจ่ายให้แล้วนะตัวแพงไม่มาอีก เฮ้ยนี่2 เท่าเองนะเฮ้ย2 เท่าครึ่ง มาอีกหน่อยได้ไหมมาอีกหน่อยได้ไหม มาอีกหน่อยค่อนข้างดี ค่อนข้างดี ค่อนข้างดีวายค่อนข้างดีแต่ตัวคูณอุ้ยไม่มาเลย วายหายไปกับตา หายลับหายลิ่วนะคุณผู้ชมนะ โอ้โห ขอดอกเดียวเน้นๆได้ไหมขอดอกเดียวเน้นๆได้ไหม ดอกเดียวเน้นๆดอกเดียวเน้นๆ เน้นๆเพียวๆดอกเดียว เน้นๆเพียวๆดอกเดียวมาไหม แตกแล้วโอ้ยแตกในไหม ดอกเดียวเป็นเพชร ดอกเดียวเน้นๆจะมาไหมนะ แตกในที่เราตามหาไม่มาคุณผู้ชม เอ้าแต่2ตัวก็ได้เหรอ เอาเฮ้ยเกมนี้มีฟีเจอร์นี้ด้วยเหรอ เอาถึงกับงงจกตาแต่มาไม่จกจริงมา โอ้ ไหลยาวๆเหลาใหญ่ๆไหลยาวๆไหลใหญ่ๆวายติดมาตัวแพงมาครบจบไหมไม่ไปต่อโอ้โห ครบจบแล้วแต่ยังไม่ไปต่อนะคุณผู้ชมนะว้าวหูตัวแพงมาเต็มหน้าวายโอ้โหถ้าเกิดไหลนะ อุ้ยไม่ลงโอ้ย เกือบ ใช้คำว่าเกือบซื้อ iPhone ใหม่นะจังหวะตะกี้ ได้หมุนฟรีอีกรอบไป อีก4หมุนนะคุณผู้ชมวายมาแต่อุ้ยตายโอ้โห สับปะรดที่เราชอบกินเยอะๆนะคุณผู้ชมนะสับปะรดเอ้ยเสาวรสเฉยสับปะรดนะทุย กินแล้วน้ำหวานนะคุณผู้ชมนะไม่ใช่น้ำอะไรคุณผู้ชมน้ำ ไม่พูดดีกว่าคุณผู้ชม ที่นี่ที่เดียวคุณผู้ชมอยากแต่อยากโดนแบบนี้ 888 PG นะครับนะ 8,115 บาทดอกนี้ดอกเดียวพาเฮงเลยเดียวถึงจะซื้อ iPhone ไม่ได้แต่ก็ซื้อ Samsung Galaxy S เท่าไหร่แล้วตอนนี้ S เท่าไหร่แล้ว S 30ไป S 30 Plus Pro Max โอ้โห ไหลยาวๆไหลใหญ่ๆตัววายมาเต็มๆแบบนี้ มาเต็มๆแบบนี้ โอ้โห มันก็ยังให้นะในหมุนสุดท้ายนะคุณผู้ชมนะวันนี้หมุนสุดท้ายไม่จ่ายไม่เป็นไรคุณผู้ชมแต่เรามากับทุน 2,000 ตอนนี้เราจบที่ 23,000 บาทสำหรับวันนี้ใครอยากโดนไปตามกันที่ 888 PG นะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ